สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะกลับมาต่อ ในเรื่องต่อจากคราวที่แล้วนะ ที่ได้เห็นในท่านลิงพูดได้
立ってください。もう大丈夫ですよ。
何が？
それは、あれ？ああ、嘘でしょ。そんな、待ってくださいよ。さあ、走ってください。大丈夫ですから。
なんで？
あなたを助けてくれる人は必ずいる。さあ、行って。走らんかい。
มา เราต้องช่วยชาวบ้าน ช่วยเด็ก ช่วยเด็ก เว้ย เศษบ้านกระเด็นใส่ โอ้ย เดี๋ยว
なぜここに？いや、それより子供と会いませんでしたか？
ระวังไว้อย่างยิ่งว่า
巨人を食い止めて
คลิปนี้
あの子を逃がさないと。
เราจะไม่ตายนะ
私が巨人の注意を引きます。その間に奴を倒してください。
โอเคนะ เราจะพยายามไม่ตายนะ
あの子、まだ相当区へは逃げていないはず。絶対に守らないと。
สวัสดีซาช่า ซาช่า อะไรอ่ะ เดี๋ยวไป สวัสดีเด็ก สวัสดีหนู มี quest เขียวอีก2 quest
ありがとうございます。
โอ้ย ไปสิ เฮ้ย ซาชาสร้าง supply ให้เราเหรอ
私はあの子を追いかけます。
เอ้ย ตรงนี้คนเยอะ
あなたは他に逃げ遅れた人がいないか探してください。
เอาไม่มี skill ฟันรัวเนี่ยมีไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ฟันรัว ตรงนี้คนเยอะตรงนี้คนเยอะ เฮ้ย เอาหนูน้อยคนเดิม เดี๋ยว
前に巨人を討伐して逃げ道を確保しましょう。
เดี๋ยว
村の人ほとんどみんな先に逃げちゃった。
ไหนมันมีไททันจะมา
大丈夫
2ตัว
ですからね。
ใช่ไหมที่กำลังมุ่งหน้ามา2ตัว
ありがとう。そうだ、助けを呼んでくる
โอ้โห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 ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยอย่าเพิ่งมองสิเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโถ แก๊สหมดอีกโอ้โห เอา โอ้ย เฮ้ยมองอีกแล้ว เลิกมองได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย แสงหมดแล้ว
思い出すわ。取るに足らない。いつもの
เดี๋ยวตรงนี้ตัวคานอีกตัวหนึ่ง
思い出
เอ๊ะทำไมตัวอะไรอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นมาร์กแดงด้วย อ๋อมีอีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยอีกตัว ตัวนู่น ผมไม่มีที่เกาะอีก มา ไม่มีแสงแล้วด้วย เดี๋ยวปาไฟแทน เฮ้ยมันมอง มองเหรอ มองเหรอ เอาไฟไปกิน เอ้ย ทำไมมองเอ้ยมันกระโดดข้ามหัว
急がないとあの子が巨人たちに囲まれてしまいます。
โอเคเรียบร้อย
これでなんとかこの場を切り抜けられそうですね。
ไปเอาของก่อนแล้วกันของหมดแล้ว
走らなきゃ。
ซาชาเป็นคนสร้างไว้ให้ ไหนๆจะเติมแล้ว
これで安心。
เดี๋ยวจะไปไหนอะ เราต้องปกป้องเหรอ ต้องปกป้อง ขอไป quest เขียวก่อน เฮ้ย ตรงนี้มันน้ำนี่ ไม่ไปไม่ได้แล้ว
橋の周りにも巨人が。この橋を渡らなきゃ逃げられないのに。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปัดปัดปัด เฮ้ย มีเพื่อนเข้าหน่วยแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งมองกันสิ
急がないと。あの子逃がせなくなってしまいます。
เฮ้ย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 
大丈夫です。なんとかしますから。
อุ้ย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 มีข้างหลังอีกตัวหนึ่ง โอ้ยปัด เอาเพื่อนไปกิน โอ้แก๊สหมดด้วย ไม่ตายเป็นไงเรา
これでいいよね。
แล้วก็ลงน้ำไปทีหนึ่ง
よかったです。
ไปช่วยเพื่อนก่อนได้ไหม เพื่อนจะไม่ไหวแล้ว
巨人のいる一帯を抜け出せますね。
สวัสดีเพื่อน กำลังเสริมมาแล้ว อุ้ยมองไม่เห็น โอ้โห ควัน เอ้า ไอคนที่เราจะช่วยไปแล้ว ไปแล้วก็ไปเหมือนกัน ฮะ ใครตายอีกอะ
できたはいいけど、巨人が多すぎるよ。誰か手を貸して。
โอ้โห มันอะไรเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์จะมาช่วย ไม่ช่วยแล้วมั้งไปปกป้องภารกิจหลักก่อนแล้วมั้ง เดี๋ยวบาดเจ็บอีก เฮ้ยเดี๋ยว โห เอานึกว่าตายแล้วโถ เฮ้ย mission fail เลย เอ๊ะหรือว่าจริงๆตัวนั้นก็ยังไม่ตาย เดี๋ยวลองกลับไปหาใหม่ เห็นหน้ามันคุ้นๆนั่น มึนแล้ว ใช่ป่ะ ใช่ แล้วเมื่อกี้ในแมปมันขึ้นใครตายเนี่ย โอ้ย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  เดี๋ยวเด็กมัน ภารกิจหลักเราถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว ม้วนหลังมากินเลยเหรอ
感謝する。しかしこのまま戦うのは厳しそうだな。
ไปม้าน้อย
俺が何か手を打っておこう。
ไปช่วย quest เขียวกัน quest เขียวหน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนที่จะไปช่วยเมื่อกี้เลย โอ้ตรงนี้มาสู้ตรงป่าตรงนี้แหละ โอ้ดาบ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีตัวมาแจม เดี๋ยว แก๊สหมด ใจเย็นไว้ โอ้ โห เฮ้ยมองอะไรเนี่ย เอาตัวนี้ก่อนเลย เอา จริงๆเรายังไม่ได้ใช้นี่นะเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ตัว quest เอาเดี๋ยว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  โอ้โห มาจากไหนอีกเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ โอเค เหลืออีกตัวหนึ่ง
助かったわ。私は拠点を作っておくから。
เรียบร้อย ไปรับ quest หลัก รับเด็กก่อนรับเด็ก เอาเราบาดเจ็บมาเนี่ย ซาช่าวิ่งเป็นนินจาเลย อุ้ย เด็กกระโดดด้วย ไปเร็วๆ โอเคมาถึงแล้ว มาแล้วบอส หวัดดีบอส
こんな時に
เดี๋ยว
あんな大型の巨人が。
เด็กมันอยู่ตรงนี้ ไปล่อไปตรงปืนใหญ่
やるしかありませんね。
เอ้า เดี๋ยวเราไม่มีเพื่อนด้วย โอ้โห ฟันก็ยิ่งแรงๆอยู่ โอ้ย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  เฮ้ยมองมองมองจ้องมอง เฮ้ยเดี๋ยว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 บาดเจ็บ มองมานี่ เอากดพิษ ลายเกาะ มานี่ รอไปป้อมปืนดีกว่ามานี่ เดินมานี่ เฮ้ยเดี๋ยวติด เดี๋ยวอย่าพึ่งมานี่ ป้อมปืนเราอยู่ไหนป้อมปืนนี่โอ้โห อยู่ข้างบน คิดถูกคิดผิดเนี่ย มานี่เดินไปไหนเราโอ้ย แก๊สหมด เฮ้ยมันไม่สนใจเราเลยนะเนี่ย เฮ้ยสนใจหน่อยสิ เฮ้ยมีตัวมาแจมเฮ้ยมีตัวมาแจม ไม่ได้แจมหรอกเราล่อมันมาเองแหละ เอ้า เกาะมันเปลี่ยนที่เฉยเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้ไททันตัวนั้นมันจะทำอะไร เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้ก็จบแล้ว
これでなんとかなりましたね。本当に助かりました。ここまで来ればもう大丈夫ですよね。
ก็จบกันไปแล้วสำหรับ quest นี้ quest นี้มันก็เป็น quest สั้นๆ น่าจะมีนี่ไง มันเป็น quest ต่อกันไปเรื่อยๆถ้าอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะว่าโปรแกรมที่ใช้อัดมันหยุดอัดไป เดี๋ยวเราไว้มาต่อกันในคลิปถัดไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Can I be numb to you?